นี่พี่น้องมึง มันจ้ะมัน
มื้อนี้บรรยากาศหนาวหลายๆให้นั่งไกลเด้อ นั่งสีกัน
อุ๊ย มันแตกโพะมัน
บ่
ทอดน้ำปลาด้วยจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้
เอียงทอดน้ำปลา
หมู <laughs> ข้าวหมูทอดน้ำปลาจ้ะ
ครับผม เพิ่นสิมาบอกวิธี
บ่ต้องอิหยังหลายจ้ะแค่น้ำปลาไอ้ ก็แซ่บแล้ว แต่ว่าเบสิชุบแป้งจักหน่อยให้มันมีความแบบว่า
บ่เชื่อ
กรอบ กรอบๆดึบๆข้างในฉ่ำๆข้างใน
บ่เชื่อพี่น้อง บ่เชื่อพี่น้องไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อ
แซ่บจ้ะสูตรนี้เบียร์บอกเลย
ใส่น้ำปลาส่ำนี้บ่
นัว แม่นค่ะ มันสีบ่เข้มแห้งจ้ะพี่น้องจ้ะ มักจ้ะบัดนี้ คั่นจักหน่อยจ้ะ
เจ้าหน้าที่
อุ้ยแค่คลุกคลุกเฉยๆจ้ะพี่น้องจ๋า
โอเคพี่น้องเพิ่นสิได้เข้าใจนะ
นี่เด้อจ้ะพี่น้องมาถามว่าเบียร์ใส่แป้งอีหยัง UFM จ้ะพี่น้องจ๋า โห้ยไป เรียกสิ ชุบแล้วก็ทอดจ้ะพี่น้อง มันสิได้แบบ กรอบๆสักหน่อย มีความกรอบนะคะ แล้วก็มีความฉ่ำข้างในมีความฉ่ำข้างในจ้ะ
กรอบนอกฉ่ำใน
แมน คลุกซื่อๆ เคจ้า ทอดหมู หมูทอดน้ำปลา
พริกสามเส้น
สวยมาก งามแห้ง
พริกสามเส้นทอดไปสองเส้นเอาไว้สักคนเส้นหนึ่ง ลงใส่กระทะหน่อย
สวยแล้วสีเอาขึ้นเลย
เด้อพี่น้องเด้อ
งามแห้งพี่น้อง
กินยังก็ลงเนาะก่อนเนาะ
ควัน
ทำ KFC นี่ละ นี่แหละครับฉ่ำครับนี่ละ
อ
กรอบนือกฉ่ำใน
ม
โอ้โหครับสุดยอด สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีพ่อพี่น้องสุขุสุขคนครับกลับมาพอกันคือเขากับช่องเขยอุบล คนกาฬสินธุ์ครับผม มื้อนี้มาคำในเด้อครับผมสิพาพี่น้องมากินข้าวหมูย่าง
บ่แม่นคอหมูย่าง
เอาบ่แม่นบ่ อีหยังซั่น
<laughs> คอหมูทอดน้ำปลาจ้าหมูทอดน้ำปลา
อ๋อ ส่วนอะไรครับพี่น้อง
<laughs> ติด
ส้มตำคอหมูทอดน้ำปลาครับ
แม่นจ้ะ
ผักแคบกะซิมี่ ผักมะระ ผักกาดหิน
หอม
หอมแขกมะเขือม่วงผักชี
ต้นหอม
ต้นหอมกระเจี๊ยบครับ
ผักอยู่บ้านเนี่ยจ้ะมันหลายหลาย
ครับผมพี่น้องก่อนสิไปกินพร้อมกัน
กินซอยกัน <laughs>
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเขยอุบล คนกาฬสินธุ์เด้อครับผมให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ มาพี่น้อง มากินนำกันกับบรรยากาศอู้หนาวดิมื้อนี้
น่าจ้ะ <laughs>
หนาวล มโชยๆครับมื้อนี้มาค่ำมามืดพาน้องสายฟ้าไปหาคุณหมอเพิ่น
วายุ
เอา
<laughs> มา
เอ้านี่คือเอานี่คือเว้าผิดเว้าถูกเนาะบัดนี้ว่าน้องว่าอยู่ครับลูกชายคนน้อย
จ้ะมา กินจ้ะ
โอ้พี่น้องเนี่ย
อุ้ย แซ่บๆจ้ะ
เดี๋ยว
กินกับน้ำตำบักหุ่งเนาะ
พี่น้อง
อืม
พี่น้อง
<laughs> แบบ
เข้ากัน
ซดน้ำตำบักหุ่ง อืม หือ
น้ำ
ไหลไปทางเจ้าบัดนี้อือ
หอมแขกครับ
อืม
หอมแขกครับพี่น้อง
อุ๊ยแซ่บ เทื่อแรกเนาะเราเฮ็ดลงช่องเนาะ นี่ๆพี่น้องเบิ่ง มันจ้ะมัน สามชั้น มันแบบ ตรงเนื้อกับมันมันเนาะ
มื้อนี้บรรยากาศหนาวหลายๆให้นั่งไกลเด้อ นั่งสีกัน
อุ๊ย มันแตกโพะมา
บ่ พี่น้อง หุงเฮือมื้อเก่าครับพี่น้อง จักยามใดมันหุงเฮือมันสิเบิดก่อน อันเบิดนี่ก็ได้กินหุงดิบหุงขาวๆเนาะ
นะ อยากให้พี่น้องเด็ดลองชิมเด้ แซ่บคัก
แบบหนาแห้ง
หั่นอย่าหั่นบางแห้งหั่นหนาๆมันสิแบบมีความแบบกรอบข้างนอกแล้วก็แบบฉ่ำข้างในจ้ะพี่น้อง อีหลี แซ่บ
ขึ้นดังเลย แซ่บอีหลี
แซ่บ
ขึ้นดังเลยเป็นหยังเลย
มื้อนี้ไปขอนแก่นจ้ะ พาวาอยู่ไปหาหมอ
ไปถึงกี่โมง
ไป <laughs> ตื่นแต่ตี 5
ตี 5:30ครับ ไปเอาคิวน้ำเพิ่นนะ เนาะ บ่ได้คิวมัน
กลับฮอดจักทุ่มห
คนหลายหลายพี่น้อง
กลับฮอดประมาณทุ่ม 2 ทุ่มจ้ะ วายุเพิ่นเป็นอัน กรวยไตบวม กรวยไตโป่งไหม เป็นตั้งแต่อยู่ในท้องเบียร์ตอนเบียร์ท้อง5 เดือน เศร้าเห็น แต่ว่ามีข่าวดีเนาะ <coughs> ตอนแรกเป็นสองข้างค่ะ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลย มันโป่งทั้งสองมันบวมจ้ะทั้งสองข้างเลย รอบนี้ไปเศร้าประมาณฉายรังสีพร้อมเนาะประมาณ3 เทื่อจ้ะ รอบนี้หายไปแล้วข้างหนึ่ง
ตกใจเบิดเนาะ
อุ้ยมีแห้งยาวจ้ะพี่น้องจ้า หายแล้วข้างหนึ่งเหลืออีกข้างหนึ่งหมอว่าติดตามอาการต่อไป แต่ว่าบ่ได้กินยาบ่ได้อิหยังจ้ะเพิ่นบอกว่ามันเป็นโครงสร้างของเด็กน้อยเนาะนั่นเนาะ แบบว่า สามารถเกิดขึ้นได้แล้วก็หายเองได้อะ หมอว่า
ลูกเต้าผู้ใดที่ เกิดมาบ่ได้เอาโรคภัยมานำ ถือว่าบุญหลายแล้วครับพี่น้อง
นั่น
ว่าผู้ใดก็สร้างพี่น้องคนเฮา บ่มีโรคมีภัยนำ บุญหลายหรอกครับ ผมก็ยังว่ามีโรคมีภัยเหมือนกันเด้ผมก็ดี
เบียร์น่ะตอนท้องน่ะบ่ขออิหยังเดะจ้ะ ยามอั่นขอพรหรือตักบาตรหรืออิหยังก็ช่าง ถ้าท้องนี่สิขออย่างเดียวเลยว่าขอให้ลูกแบบ แข็งแรงสมบูรณ์
แม่นครับ
แข็งแรง บ่มีโรคบ่มีภัยแค่นี้เบียร์สิขอแค่นี้เลยบ่ได้ขอพรหยังให้เจ้าของเลย ขอแบบให้ลูกอย่างเดียวเลยจ้ะตอนท้อง แบบเราก็แบบกังวลเนาะเขาอยู่ในท้องเราบ่รู้ว่าเขาสิเป็นอิหยังแนวใดแหน่ อืม
อืม ครับ ทั้งเผ็ดทั้งเด็ด
อืม อืม น่ะ อืมจ้ะ อืม มัน นี่เอาลงไปเลย เคยกินอยู่บ่อันเบียร์ ไม่เห็นเขากินอะป๊ายำคอหมูย่าง
อืม
ตำคอหมูย่างนะ
นะ
เป็นตากินพะโล้ อืม
ว่าเผ็ดเนาะ นึกว่าสิบ่เผ็ด
อืม
ขึ้นหอดลงบิ๊กก็ต้องตำเรื่องแฟนสาว
อืม
ก็หมูอย่างเนาะ
แซ่บ อืม
อะไร
น้ำปากเจ้าของ <laughs>
น้ำปากเจ้าของ
อืม
ใจหน่อยแมนอยู่เลย นี่คือกัน
กัดลิ้นจั่งซี้เนาะ
ยำนี่ครับมันครับยำพิษยำถือ <laughs> ถือก้างกระต่ายดังเติกเลยเนี่ย ถือ ลิ้นเจ้าของโอ้ยน้ำตาแตกหมดแล้ว
แซ่บหน่อย อืม <chuckles> โควิดก็คุมื้อเนาะจ้ะพี่น้องจ๋ายอด ดูแลสุขภาพเจ้าของเด้อจ้า ใส่แมส ล้างมือดู๋ดู๋
ป้องกันเนาะ
เราก็เสี่ยงคือกันเนาะ
ผมก็ลงเบียร์กันจนเลยเลื่อนมือตักบาท ขึ้นมาไหมครับเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดแล้วเนาะ
เบียร์กับหนุ่ยก็เสี่ยงคือกันเดะจ้ะ อั่น ขายของ
แจกซองเรียบร้อยครับพี่น้อง <laughs> แจกซองเรียบร้อยครับ คันจะเลื่อนยกเลิกครับสั่งยังเรียบร้อยแล้ว ยกเลิกเพิ่น ขึ้นฮอดสมัยเสื้อบ่ ตอนสมัยน้องพี่น้องเนาะ พ่อแม่ปู่ย่าเฮากินข้าวอิ่ม
กินได้หลายคำ <laughs>
มาสมัยนี้คือเป็นแนวนี้วะดิ
แม่นบ่ แม่นบ่
มา ตาแตกแล้ว
บ้านข้อยน่ะแม่นอยู่ บ้านเจ้าแม่นอยู่บ่ <laughs>
งาน
หนุ่ยนั่น กับน้องสาวนั่น กินไก่เป็นโตนั่นกินเล่นเด้อจ้าพี่น้อง กินแบบเขาสามารถที่กินเล่นได้อะ
ไม่ คือพูดถึงสมัยแต่ก่อนไง
อืม
ปู่ย่าพ่อแม่เราตายาย กิ
อืม
นแบบนี้ สำหรับผมน่ะบอกไก่เป็นตัว กับน้องสาวผมนั่น คนละตัวเลย
เบียร์กินบ่เป็นแบบนั้น
ยังสะใจพี่น้อง
แบบว่า พ่อแม่เขาแบบว่า ให้ลูกเขาแบบ จั่งใดล่ะ คือแบบว่าบ่แพงกินเนาะ
ไก่เลี้ยงไว้พี่น้อง บักหลายหนึ่ง อยากกินยังก็กินนะครับ
ฉีก น่องใหญ่ๆนั่นแหล้วกินเล่นกันเพิ่นนี่ เรามาอยู่นำใหม่ใหม่เรากินบ่เป็น
แม่ผมยังยันแตะลูกเต่าบ่ได้กิน
เพราะว่าเบียร์บ้านเบียร์สิแบบว่า
ยันแตะลูกเต่ากินบ่อิ่มเนาะแม่ปานเนาะ
แม่หนุ่ยเลาย้านลูกกินบ่อิ่ม เลาก็สิให้ลูกเน้นกับเลาก็บ่ว่าเลาบ่แพง <laughs> เลาบ่แพงเขา ของเบียร์แบบนี้เนาะ เป็นซี้นเป็นอิหยังจั่งซี้เนาะเนื้อแดดเดียวจั่งซี้ อิ่มหนึ่งเลยจ้ะพี่น้อง สามารถกินได้อิ่มหนึ่งเลย ที่บ้านเบียร์
ออกพ่อออกจากบ้าน
บิ๊กคือกันบิ๊กปอนอิหยังจั่งซี้เป็นเบิดทุกคน
ใช่ป่ะพ่อออกจากบ้าน
กับกินกับน้อยกินข้าวเยอะ
พ่อปลาออกจากบ้านไปเฮ็ดงานกรุงเทพ ประหยัดแล้วอัน
ประหยัด เออ <laughs> แปลกเดะจ้ะเพิ่นนี่พอแบบบ่ได้อยู่กับ ถ้าบ่ได้กินข้าวกับพ่อกับแม่เพิ่นสิกินแบบยอมแต่ถ้ากินข้าวกับแม่นี่ โอ้เจ้าคือมาลอยกินของข้อยแล้วนี่บ่ไม่เป็นไร
โอ้ฮะ เอาให้ อันนี้เอาขึ้นเด้ออันนี้เอาขึ้น มันคำใหญ่เกิน <laughs> โอ้ขอโทษอะไรครับพี่น้อง เกือบมันผิดตับเพิ่น มีเทื่อหนึ่งพี่น้อง ลองพี่น้องฟังหรือเปล่า
ไข่ดาวบ่
กินข้าวนำกันผมกินไข่ดาวแล้ว ผมก็บ่อิ่มเนาะ ผมก็แกล้ง
ไม่ใช่
ไอ้
ป้าไม่สั่งไข่ดาว
อ๋อ แม่นอยู่ครับผมตอนนั้น
มันประหยัด
เป็นยัดให้เมียกินซะ แบบเพิ่นเอามามันเป็นได้กินที่บาทนี่ ผมก็กินของเพิ่นนะกินไข่แดงเพิ่น
จอไข่แดงเบียร์พี่น้อง
เอาเล่าให้พี่น้องฟังเบิ่ง
คบกันใหม่ๆ ไปกินข้าว ตามสั่งนี่ล่ะ สั่งกะเพราไข่ดาว ถามว่าเอาไข่ดาวด้วยไหม ไม่เพิ่นว่าเพิ่นบ่กินไข่ดาว เราก็เลยสั่งไข่ดาวมาเรากินเนาะ บาดนี้วางลงปึ๊บ จั่งใดล่ะมาเจาะไข่ดาวเราแหม
บ่ฟังเลยพี่น้องใส่อย่างเดียว
เจาะน้อยเดียวนั่นบ่ว่าเดะจ้วงไข่แดงนี่ไปเบิดหน่วยเลย
บ่เหลือ
<laughs> เกลียดหลายเบียร์ <laughs> ตั้งแต่นั้นมาบ่กล้ากินไข่ บ่กล้ากินไข่ดาวไปอีกเลย เราก็ถามอยู่เนาะว่า
บ่เฮ็ดเลยครับ
กินไหมว่าซั้น
ย้านเพิ่นเครียด แต่มาบ่เฮ็ดเลย
อย่าดราม่าเด้อจ้ะเว้าความเก่าสมัยแต่น้อยน้อยเนาะ
เรื่อง เว้าม่วนเว้าหัวกันเด้อครับพี่น้อง
อั่นตั้งแต่สมัยวัยรุ่น แต่น้อยน้อยเนาะ
แต่ว่าเขาว่า เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องไตเรื่องน้อยเขาว่า เรื่องกินเรื่องใหญ่เรื่องไตเรื่องเล็กเนาะเขาว่า
แซ่บเนาะ มันเบิด
ครับ
หมูกิโลนึง
บอก
กิโลนึงจ้ะพี่น้อง
ถึงแบบมันสะใจเนาะ
เดี๋ยวซื้อมา แล้วก็เอามาแหละ แล้วก็เอามาชุบแป้งทอด
ครับมา
มันก็ผักอย่างนี้เข้ากันเนาะ
ครับ
เบาเลย
อ๋อ กินเด้อ
<laughs>
แล้วมันจะเครียดอีกวันที่พี่น้อง
ซดน้ำหน่อย นัวแห้งแซ่บ
พี่น้องครับ คลิปนี้นะครับเนาะกินผิดพลาดประการไหนผมสมควรขออภัยด้วยครับผม แต่ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับช่องเขยอุบลคนกาฬสินธุ์ครับผมวันนี้ผมสองคนลาละครับผม
สวัสดีจ้า
คลิปหน้าพบกันไหมครับ
<laughs>